ก็ สวัสดีครับวันนี้หลังจากไปหาอยู่หากินกลับมานะครับ กินข้าวกินอะไรเสร็จก็ มาทำ การเกษตร ในสวนนะครับนี่คือหอมกับกระเทียมนะครับที่แกะแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งจะทำการแช่น้ำก่อนที่จะลงแปลงนะครับ ที่เราทำแปลงเอาไว้นะครับ แปลง ผักนะครับ ก็จะทำแบบบ้านๆครับ ไม่มีอะไรมากครับเรา วิถีบ้านๆแบบไม่มีสารเคมี เราก็จะ หาอุปกรณ์แล้วก็อาหารเสริม ของ พืชผักเรา แช่ตัวเร่งรากนะครับตัวเร่งราก ประมาณนี้แหละครับตัวเร่งราก ซึ่งเราไม่ได้แยกนะครับ สำหรับผม เวลาเหน็บเวลาปลูกก็อาจจะมีปนกันบ้างผมไม่ซีเรียสครับเพราะว่า ไม่รู้จะแบ่งแยกกันไปทำไม ไม่มีความแตกต่างกันระหว่างหอมกับกระเทียมแค่นั้นเองแค่ใส่ระยะห่าง ตามที่เราต้องการปลูกแค่นั้นเองนะครับ เราก็เลยจะมาทำการแช่นะครับ ใน สารอาหาร ซึ่งเป็นน้ำยาเร่งรากอะไรนะครับ หอมก็จะประมาณนี้แหละครับ แกะบ้างไม่แกะบ้างก็ว่ากันไปครับตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีอาหารเสริมเป็น ตัวยาชูกำลังอะไรก็ได้ครับยี่ห้อไหนก็ว่ากันไปครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อเหมือนผมก็ได้ อยู่ละอย่าง อันนี้คืออย่างละ1 กิโลนะครับ เราก็ใส่ไปเลยนะครับ นะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อีกอย่างนะครับของผมนะครับ นี่คือ น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะครับ สีเขียวครับ ซึ่งจริงแล้วสีอะไรก็ได้ครับก็ใส่ เข้าไป ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ใส่ทุกสีเลยครับ สำหรับผมนะครับนี่สีแดงก็มี อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ น่าจะหลายปีแล้วครับ จำไม่ได้แล้วประมาณ 4-5 ปี <laughs> ไม่มีเวลาขยายครับ แต่ก็เข้มข้นดีครับ เวลาเปิดเราก็อย่าไปเปิดแรงครับ ไม่ต่างกันเลยกับน้ำอัดลมนะครับเนี่ยจะบอกให้ ถ้าเปิดแรงเนี่ย มีการฟู่มีการระเบิดนะครับ อัดแรงครับ ไม่นานแล้วก็ใส่เข้าไปครับ แช่ตัวเร่งรากนะครับ ของเรานะครับ ซึ่งไม่ได้แช่ แค่นี้นะครับ อาจจะมีตัวอื่นครับ อาจจะเป็นผักพืชผักตัวอื่นครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะมีอะไรมั่งนะครับ แต่วันนี้ ขอลงตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเพิ่มก่อนครับ อ้าว สวยแล้วครับ น้ำไม่ไหลวันนี้ แต่พอเวลาเราจะทำผักก็น้ำก็ไม่ค่อยจะไหลนะครับ อาจจะเติมน้ำไป ให้เต็มให้ท่วมนะครับ ประมาณครึ่งถังนะครับก็จะประมาณนี้แล้วครับ นี่คือสูตรบ้านๆของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนใครก็ ว่ากันไปครับ เดี๋ยว ค่อยชมการปลูกต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่ก่อน นะครับ ไปครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเป็นผักกาดกระจ้อนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น เพาะ ที่เพาะนะครับ ของมะเขือ ซึ่งจะมีสองอันนะครับมะเขือ ในถังเดียวที่เราแช่ไว้นะครับ เป็นมะเขือ ยาวกับมะเขือเปราะเล็กนะครับ นี่แหละครับสูตรบ้านๆของผมนะครับ ก็เขี่ยเลยครับ เดี๋ยวเขาจะลงไปเองนะครับ ตัวไหนอยู่ตรงไหนก็ เวลาไปเหน็บก็มะเขือเหมือนกันครับ <laughs> เราไม่ได้ซีเรียสนะครับ ความบ้าๆของผมเป็นแบบนี้นะครับ การทำเกษตร บ้าๆนะครับ แต่ว่านี่เป็นการเพาะนะครับ ในแปลงเดียวจะมี อยู่ ทั้งผักกาดกระจ้อนนะครับ แล้วก็ มะเขือ จะมีมะเขือสองอย่างครับมะเขือ ยาวกับ มะเขือเปราะเล็กนะครับ ไปครับไปดูอีกแปลงครับ จะเป็นผักบุ้งกับ แมงลักนะครับ เม็ดแมงลักอยู่ข้างบนครับ <laughs> นี่ทางเดียวเราจะลงแมงลัก ตรงริมนอกกับผักบุ้งก่อนนะครับ ครับ เราพื้นที่น้อยครับ ไปทำแยกเยอะแยะไม่ได้ครับ ความพื้นที่ของเรามีน้อยครับ เราก็ทำไปตามพื้นที่ของเราที่มีอยู่นะครับ ตามที่เคยทำนะครับ ซึ่ง เมื่อก่อนผมก็ทำอย่างนี้นะครับ ตอนที่ทำสวนตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้อะไรมากมายกับมันนะครับ ได้กินก็หว่านไป ไม่ได้กินก็หว่านไปครับ การทำเกษตร แบบบ้าๆเขาบอกงี้ครับ นี่เราจะลงผักบุ้งครับ แล้วก็ถมนะครับ ร่องใหม่นะครับ ผักบุ้งของเรานะครับ เป็นประมาณนี้ครับ ทำไปเรื่อยครับ บ้าๆเขาบอกว่าบ้าๆเราก็เลยบ้าจริงๆครับ <laughs> นะครับ การทำ ไปครับ ค่อยประชม อย่างอื่นต่อนะครับ อันนี้ขอเวลาลงไปอีกจะนานหน่อยนะครับ ก็เหลือแปลงนี้แปลงเดียวนะครับอันนั้นผักบุ้งแล้วก็ อันนั้นเป็นมะเขือ แล้วก็ผักกาดกระจ้อนนะครับ อันนี้เป็นผักชีหอม อันนี้เป็นผักชีลาวนะครับ ส่วนสามแปลงนี้เป็น หอมต้นหอมกับกระเทียมนะครับ <laughs> ไว้มันขึ้นแล้วค่อยมาดูว่าความบ้าของผมเป็นยังไงนะครับ <laughs> เราก็ทำไปเรื่อยครับ ธรรมดาครับ เราปลูกเพื่อกินครับ เราไม่ได้ทำเพื่ออย่างอื่นนะครับ เราทำเพื่อกินแค่นั้นนะครับ ได้ครับ สวัสดีครับ